ครับช่วงนี้เราก็จะมาพยากรณ์ อาทิตย์ถึงเสาร์นะ
ค่ะ
ทั้งหมด8วันว่า จะเป็นยังไงบ้างเพราะ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าจะเข้าตรุษจีนด้วยนะ ว่าสถานการณ์จะดีไม่ดีนะเอา
ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์การงานจะดีไหม
หน้าที่การงานเขาบอกว่าหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ให้ปรึกษาสุภาพสตรีไว้แล้วคุณจะราบรื่นปลอดโปร่งแน่นอนค่ะ
อย่างนั้นเลยนะ
สำเร็จทุกประการ
การเงินนะ
ในเรื่องของการเงินแน่นอนช่วงนี้การเงินถึงจะหามาง่ายๆแต่คุณก็จะหมดไปด้วยการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยของคุณเองต้องระวังให้ดีนะคะเก็บออมกันนิดนึง
กลัวเขาจะไล่ออกก็สิเห็นไหม
ค่ะ
ความรัก
ในเรื่องของความรักเขาบอกว่ารักใครชอบใครช่วงนี้ต้องระวังรักนวลสงวนตัวนิดนึงนะอาจารย์
เอาทำไม
เพราะว่ามันได้เดวิลมาไงคือลุ่มหลงไม่ลืมหูลืมตาไงอาจารย์หลงง่ายๆใช่เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้
อ๋อเรียกว่าหลงหัวปักหัวปลำเลยนะ คือรักมันต้องเลือกให้ดีนะ
ค่ะ
มันรักหลอกรักปลอมรักโอปิ้นปล้อน
มัน มีหลายอย่างใช่ไหมอาจารย์คู่รักคู่แท้คู่ชื่นคู่อะไรสารพัดคู่เลยใช่ไหมอาจารย์
คู่ชมคู่เชยใช่ไหม
ค่ะ
คู่นอนเขนย
ไปใหญ่แล้วอะต่อไปโชคลาภสำหรับโชคลาภลอยคนในครอบครัวของคุณจะนำโชคลาภมาให้
อ้าว โชคลาภ เหรอผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ หนุ่มน้อยในบ้าน
เด็ก
เด็กอายุ คือคนหนุ่มอ่ะ
คนหนุ่มไม่มีมีแต่คนแก่
ก็ลูกหลานบริวารไงก็นั่นแหละจะนำโชคลาภมาให้คุณค่ะ
เอางั้นเลย เอาตัวเรื่องมาจากเด็กอ่อนเลยนะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็เด็กๆนั่นแหละอาจารย์เด็กอุแวะจะบอกหวยได้ไง
เอาให้เขาบอกหวยเหรอเนี่ยแหมมันอ้าวอ้าวหกหก
อะไร55ไม่ใช่เหรอ
วันจันทร์การงาน
วันจันทร์หน้าที่การงานเขาบอกว่าช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็เหมือนมีคนมาเลื่อนขาเก้าอี้คุณอยู่เขาบอกว่าช่วงนี้อย่าประมาทไม่ว่าจะรับงานมาจากใครก็ตามคุณต้องตามดูให้จนจบ
เหรอ สงสัยต้องเปลี่ยนขาเก้าอี้ใหม่แล้วเอาเก้าอี้เหล็กดีไหม
ขาเหล็กเลยเหรอ
เสริมเหล็กเสริมเหล็กใช่ไหม
ค่ะ
การเงิน
ในเรื่องของการเงินช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายคุณอาจจะได้รถหรือบ้านก็ได้
เยอะป่ะ
จริงเพราะว่าจะมีคนยื่นมือสนับสนุนช่วยเหลือคุณ
รีบเอาเลยนะ
ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้สมบัติชิ้นใหญ่
ก็เรียกว่าไปผ่อนเองใช่ไหม
ผ่อนเขาเรียกอะไรอะดาวก่อนผ่อนทีหลัง
ไม่ต้องศูนย์ไม่ต้องเสียดาว ความรัก
ในเรื่องของความรักความรักสดชื่นแจ่มใสดีสำหรับคนที่มีคู่นี่เขาบอกว่าคู่จะสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ
อย่างนั้นเลยนะ
ส่วนที่คนโสดรักใครปิ๊งใครช่วงนี้มีโชคโอกาสมาถึงคุณแล้วค่ะ
โชคลาภ
สำหรับโชคลาภลอยตอนนี้งดไปเลยดีกว่ายังไม่มีนะคะ
คนเกิดวันอังคารการงาน
วันอังคารหน้าที่การงานเขาบอกว่าช่วงนี้จะโหมงานหนักงานไม่ค่อยหยุดมือเลยทำอะไรก็ระวังล้มป่วยสุขภาพไม่ดีนะคะ
อากาศไม่ดีด้วยนะ
คือการงานมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะช่วงนี้คุณอาจจะโดนเด้งก็ได้ต้องระวังให้ด
อย่าเครียดอย่าเครียดการเงินการเงิน
ี ในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะมาจากการทำงานของคุณช่วงนี้การเงินจะปืดเคืองติดขัดใช่เป็นโรคซับจาง
ไม่มีจรเหรอ อ๋อหมุนไม่ทัน หมุนไม่ทันอ๋อ
ประมาณนั้นเลย ซับจางไง
ฝืดเงินฝืด
ใช่
เอาความรัก
ในเรื่องของความรักเขาบอกว่าช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังรักกันดีอยู่
โชคลาภ
สำหรับโชคลาภลอยของคุณวันอะไรคะอาจารย์
วันอังคาร
วันอังคารไม่มีโชคเลย
คนเกิดวันพุธกลางวัน
ค่ะ
การงาน
พุธกลางวันหน้าที่การงานเขาบอกว่าช่วงนี้ทำงานก็มักมีอุปสรรคนะคะมากีดขวางคุณแต่ว่าให้คุณอดทนไปอีกนิดนึง
ทนอีกนิดหนึ่ง
ใช่ประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วคุณก็เรื่องงานก็จะราบรื่นไปได้โดยดี
ทนนานแค่ไหนอ่ะ ไม่ใช่เขาไล่ออกนะ
ไม่ออก
การเงิน
ในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะช่วงนี้ติดขัดก็ยืมคนอื่นได้คนในครอบครัวจะยื่นมือมาสนับสนุนช่วยเหลือหรือเพื่อนฝูงของคุณเองนี่แหละ
อ๋อ อ๋อหยิบยืมได้นะ
ใช่
ความรัก
ในเรื่องของความรักเขาบอกว่า รักใครชอบใครก็มักจะหลงในวัตถุ
เอา
ไม่ได้รักตัวตนคนแล้วล่ะรักเงินมากกว่า
เหรออ๋อมันมีรถมีบ้านเนี่ย
คนที่มีครอบครัวแล้วระวังคนรักปันใจไม่ให้คนอื่นมั่งนะคะช่วงนี้ใส่ใจกันหน่อย
โอ้ไม่ค่อยดีโชคลาภโชคลาภ
สำหรับโชคลาภลอยคนมีศีลจะนำโชคมาให้ครูบาอาจารย์หรือคนถือศีลน่ะหรือพวกพระ
พระ ผมกลัวเหลือเกินพระให้โชคเดี๋ยวมันจะมาหลอกอีกแล้วดิ
จะให้โชค <laughs> ทำไมอาจารย์
กลัวเหลือเกิน วันพุธกลางคืนการงาน
พุธกลางคืนการงานหน้าที่การงานช่วงนี้ติดขัดมีอุปสรรคนะคะเขาบอกว่าระวังผู้ใหญ่ให้โทษด้วย
การเงิน
ในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะค่าใช้จ่ายรอคุณเพียบเลยช่วงนี้จะมีปากเสียงกับคนรักในเรื่องของการเงิน
โอ้ โห ความรักความรัก
ความรักช่วงนี้เขาบอกว่าจะถูกนินทาให้ร้ายเสื่อมเสียชื่อเสียง
สงสัยมีเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่อง
<laughs> ช่วงนี้ก็บอกว่ายิ่งถ้าคนทำงานนะอาจารย์ระวังจะโดนแบบเพื่อนใส่ร้ายป้ายสีให้ครอบครัวแตกแยกนะต้องระวังให้ดีเล้ย
อ๋อเหรอ โอ โชคลาภมีไหม
สำหรับโชคลาภลอยเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้ายิ่งเล่นยิ่งเสียนะคะ
อ้าวมาเล่นทำไมอ่ะ
จะโดนหลอกโดนโกงด้วยถึงคุณจะถูกแทงถูกนะแต่คุณก็ไม่ได้เงิน
ไม่จ่าย
โดนหลอก โดนโกงไป
อ๋อ พฤหัสการงาน
พฤหัสหน้าที่การงานช่วงนี้ซบเซานะคะทำอะไรก็ไม่สำเร็จตามเป้าหมายนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องแบบ
เปลี่ยนงานเลย
อา จจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานกันได้ด้วย
การเงิน
ในเรื่องของการเงินการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอไปได้นะคะครอบครัวยังสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่
ความรัก
ในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่าคนที่เริ่มมีความรักถือว่าดีแต่คนที่มีคู่แล้วระวังนิดนึงมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายนี่แหละ
อ๋ออย่างว่าอย่างอื่นไม่มีปัญหา
ก็จะมีปัญหากัน ไม่มี
โชคลาภ
โชคลาภลอยถือว่ายังไม่มีนะคะช่วงนี้งดไปเลยดีกว่า
คนเกิดวันศุกร์การงานเป็นยังไง
วันศุกร์หน้าที่การงานเขาบอกว่าหยิบจับทำอะไรช่วงนี้อย่าหือกับเจ้านายหรือคนที่มีอิทธิพลกว่าเรา
อ้าวเป็นยังไงเป็นไงคือเป็นไง
อ้าวมันก็จะมีปากเสียงกันถึงขั้นทะเลาะวิวาทคืออารมณ์เด็กๆไงอาจารย์
อ๋อ
ก็คือไม่ค่อยควบคุมสติอารมณ์เท่าไหร่ก็ระวังมีปัญหากับเจ้านายนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อดีไม่ดีถูกไล่ออกไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อตัดเงินเดือน
ไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์แต่ว่ามีปัญหากันปีนเกลียวกันไง
อ๋อการเงินล่ะ
ในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะได้มาเท่าไหร่ก็จะหมดไปกับความฟุ่มเฟือยติดหรูของคุณนะคะต้องระวังให้ดีเลย
โอ้โหไอ้ติดหรูนี่จะเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเนี่ย
ทำไมอาจารย์
ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อใช่ไหม ไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ความรัก
ในเรื่องของความรักของคนวันศุกร์เหรออาจารย์เขาบอกว่าไม่ค่อยรักใครง่ายๆหรอกถึงจะรักใครช่วงนี้จะเข้าตามตรอกออกตามประตู
จ้ะ ปีนทั้งหน้าต่างได้ไหม
ไม่ได้เขาได้ไพ่พระมาช่วงนี้จะไม่ค่อยสละโสดหรอกอาจารย์จะ
อ๋อ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
รักสันโดษอิสระมากกว่า
หลอกอย่างเดียวได้ไหม
เขาชอบเข้าวัดเข้าวาไม่ต้องหลอกเขาหรอก
โอ้โชคลาภ
โชคลาภถือว่ายังไม่มีนะจ๊ะรอไปก่อนเลย
วันเสาร์การงานวันเสาร์
วันเสาร์หน้าที่การงานจะมีปัญหากับคนร่วมงานอาจจะเป็นในพวกเขาเรียกอะไรถ้าติดต่อประสานงานกับใครเหมือนมันไม่ลงตัวจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือคุณข้องหมองใจกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ใช่
การเงินนะ
ในเรื่องของการเงินแน่นอนต้องพึ่งผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่า
โอ้ เหรอโอ้โหอย่านะ
<laughs> ก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะคะ
ตอนนี้ใครเป็นผู้ใหญ่จะมีคนวันเสาร์มารีบหนีห่างๆนะบอกป่วยนะวันนี้ไม่อยากพบ <laughs> ความรัก
ค่ะ ความรักก็สดชื่นหอมหวานดีแต่ระวังจะคนรักจะหลีกหนีในเรื่องของการใช้เงินนี่แหละ
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวใช่ใช่หรือโชคลาภโชคลาภ
ใช่เลยอ่ะ <laughs> โชคลาภลอยของคนวันเสาร์ตอนนี้งดไปเลยดีกว่าไม่มีโชคเลยนะคะ
ไม่มีเลยเหรอ
ตากล้องตาห้อยเลยตายแล้วฉันเกิดวันเสาร์
อ๋อเกิดวันเสาร์ เหรอแกรู้สึกจะคอยฟังทุกงวดนะ
<laughs> ค่ะ ใช
แล้วแก่ก็บอกว่าทำไมผิดหวังทุกงวด
<laughs>
น่าเห็นใจน่าเห็นใจนะครับนะอันนี้เป็นแค่ เรียกว่าไกลๆนะฮะให้รู้ว่า
ไกด์ไกด์ไกด์ ค่ะ
มันไม่ดีแต่บางทีเราก็ต้อง มันจะมาหรือมีจำเป็นแต่มันจะเข้ามาอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราก็อย่าไป ผีผลามดีอกดีใจ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นโลภแล้วก็ถูกหลอกหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเพราะช่วงนี้มันอะไรก็ไม่ค่อยจะดีนะเศรษฐกิจก็แย่นะตอนนี้นะ
ค่ะอย่างบริษัทนี่ของพรเลยบริษัทที่พรติดต่อทำคอนแทคกันด้วยเนี่ยโหเช็คเด้งประจำเลย
เพราะว่า ตอนนี้ไหมแล้วเพราะว่ายิ่งมีสถานการณ์อะไรต่างๆนะอากาศก็ไม่ดี
<laughs> ค่ะ
สิ่งแวดล้อมก็ไม่ดีนะฮะฉะนั้นต้องพยายามสงวนตัวรักษาตัวไว้ดีนะอย่าไปแข่งกับเจ้านายเดี๋ยวจะตกงานเอา
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้คงจะต้องไปแล้วครับผมเก่งกาจ จงใจพระ
พร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ